เราต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่าสถาบันกษัตริย์ไทยเนี่ย มีความสามารถหรืออย่างน้อยแสดงออกถึงความสามารถในขณะที่เรียกว่า มีความเซนซิทีฟหรือว่ามีความไวต่อความเปลี่ยนแปลงของกระแสการเมืองอ่ะ อันนี้อันนี้อันนี้เราต้องยอมรับใช่ไหมฮะอย่างเช่นช่วงถนอมประภาสเนี่ยพอช่วงท้ายเนี่ยพอเห็นถนอมประภาสจะไปไม่รอดแล้วเนี่ยสถาบันกษัตริย์ก็ปรับตัวซึ่งทั้งที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาสถาบันกษัตริย์เนี่ยมีความสัมพันธ์กับระบอบถนอมประภาสสฤษดิ์อย่างใกล้ชิดแนบแน่นมากใช่ไหมฮะแต่พอเห็นว่า พอเห็นว่าระบอบนี้เนี่ยไปไม่รอดเนี่ยสถาบันกษัตริย์ก็ปรับตัวทันทีนะฮะพอเห็นว่าทิศทางไปไม่รอดก็ปรับตัวแล้วก็มายืนอยู่ข้างนักศึกษานะฮะก็ยุติอย่างสิบสี่ตุลา หลังหกตุลา หลังหกตุลาเนี่ยนะฮะหลังหกตุลาเนี่ยจริงมันมีกระแสอย่างบรรยากาศตอนเนี้ยมันทำให้ผมนึกถึงเรื่องหกตุลาหลังบรรยากาศหลังหกตุลามากๆเลยนะฮะก็คือว่า มันมีความไม่พอใจต่อสถาบันเนี่ยเยอะมากจริงๆถ้าใครไปอ่าน บันทึกของอาจารย์ป่วยเรื่องหกตุลาเนี่ยนะฮะลองไปอ่านประโยคสุดท้ายของอาจารย์ป่วยเนี่ยผมเชื่อมากมากๆเลยในใจแกเนี่ยกำลังคิดถึงเรื่องประเด็นสถาบันกษัตริย์แกบอกเนี่ย มองไปทางไหนก็มืดมนหมดใครใครก็ได้ช่วยบอกทีว่าทางออกอยู่ไหน
ค่ะท่านผู้ชมคะนอกเหนือจากนะคะหัวขบวนล้มเจ้าอย่างนายใจอึ้งภากรแล้วก็นายจักรภพเพ็ญแขแล้วนะคะที่ทางพลเอกประยุทธ์นั้นได้มีการกล่าวอ้างถึงนะคะก็ยังมีอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลอาจารย์ประจำคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะซึ่งก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เคลื่อนไหวทางวิชาการค่ะในการจับจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะจนกระทั่งถูกดำเนินคดีนะคะหมิ่นพระบรมเดชานุภาพซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนละค่ะที่ตลอดช่วงระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมานะคะได้มีการตอบโต้กันกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกอย่างดุเดือดเลยทีเดียวค่ะ
เจ้าหน้าที่ของรัฐ ได้มีการสร้างบรรยากาศตึงเครียดกดดันในข้อหาที่เรียกกันว่าหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ผู้บัญชาการทหารบกได้ให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมา โจมตีในเครื่องหมายพูดนักวิชาการโรคจิต ที่จ้องทำลายสถาบัน หลังจากนั้นการออกมาให้สัมภาษณ์รายวันและการตบเท้าแสดงกำลังของทหารตั้งแต่วันที่สิบเมษายนเป็นต้นมา ในเรื่องข้อกล่าวหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ แม้จะไม่เกี่ยวข้องพาดพิงถึงผมก็ได้สร้างบรรยากาศแห่งความ น่าหวาดกลัวให้กับสังคมไทยในเรื่องนี้ ในส่วนที่เกี่ยวกับตัวผมเองนั้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ได้มีบุคคลระดับนำของรัฐบาลเปิดเผยเป็นการส่วนตัวว่ามีแรงกดดันจากทหาร ให้ดำเนินการกับผมเป็นการเฉพาะ นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงบางคนถึงการเตรียมการที่จะ จัดการทางกฎหมายกับผม
ทหารเรานั้นจะทำหน้าที่เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็เป็นทหารของประชาชนนะครับอย่างแท้จริง ก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้ประเทศชาตินั้นผ่านพ้น วันเวลาที่ ไม่เรียบร้อยไปให้ได้นะครับด้วยวิธีการอัน อันถูกต้องและชอบธรรมตามกฎหมาย แล้วในขณะนี้เราก็มีการเลือกตั้งต่างๆที่จะกำลังจะมาในระยะเวลาใกล้นี้เดี๋ยวผมคงฝากอีกครั้งแล้วกันผมเอาเรื่องสถาบันนิดนึงก่อนนะครับในช่วงนี้เนี่ยจากการติดตามของฝ่ายความมั่นคงนั้นเราจะเห็นว่ามีการกระทำผิดกฎหมายในเรื่องของสถาบันนี้มากขึ้น ผมเรียนว่าอันที่จริงแล้วนะครับเรื่องนี้ทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าเรื่องของสถาบันนั้นเป็นเรื่องที่เราจะให้ความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง ในเรื่องการดำเนินการตามกฎหมายนะครับโดยโดยเฉพาะยิ่งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เอ่อในเรื่องของนักวิชาการเนี่ยในเรื่องของสถาบันเนี่ยผมว่ามีมานานแล้วตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยก็มีเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับแต่ผมเรียนว่าก็ให้ต้องให้ความเป็นธรรมกับสถาบันด้วยว่าท่านก็ทรงทำทุกอย่างอยู่ภายใต้กฎหมายภายใต้รัฐธรรมนูญมาโดยตลอดตั้งแต่ปี สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมานะครับ ในวิธีทางการปกติของประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแน่นอนต้องมีกลุ่มคนอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งอาจจะต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงต้องอะไรต่างๆแต่มันเป็นวิธีการตามปกติ แต่วันนี้มันไม่ปกติที่ผมจำเป็นต้องออกมาพูดหรือทหารต้องออกมาเคลื่อนไหวบ้างอะไรบ้าง ต้องทำความเข้าใจกับประชาชนเนี่ยไม่ใช่ว่าผมไม่ใช่ว่าทหารจะเป็นผู้ที่ผูกขาดความจงรักภักดีไม่ใช่ แต่ในฐานะที่ทหารเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ เจ้าที่ทางด้านความมั่นคงนะครับแล้วก็เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่ต้องพิทักษ์ปกป้องการปกครองอันเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับสถาบันนั้นทรงมีคุณ ประโยชน์ต่อแผ่นดินมา
ลองตั้งสติให้ดีเราถามตัวเองดีๆนะฮะ คือคนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านที่เขามีความเห็นในเรื่องสถาบันเนี่ยไม่ใช่แบบเดียวกับที่ การโฆษณาที่เป็น เอ่อเป็นสูตรอะนะฮะถ้าพูดกันในแง่นั้นเนี่ยคุณจะคุณจะเอายังไงเนี่ยคุณจะให้คนพวกนี้ในประเทศ ไล่ออกนอกประเทศอย่างที่ชอบไล่กันออกไปนอกประเทศอะไรเงี้ยนะ คือมันถ้าถ้าถ้ามีผมคนเดียวเนี่ยอาจจะโอเคนะฮะอย่างคนที่ชอบเขียนมาหลังไมค์ไล่ผมเนี่ยนะฮะหมดเนี่ยออกไปพ่อแม่มึงอะไรกลับไปไล่อะไรเงี้ยนะ ก็โอเคปัญหาคือมันมันไม่ใช่อย่างปัญหาคือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะคือมันมันมีคนจำนวนมากเลยนะที่เห็นว่า สถานะปัจจุบันของสถาบันกษัตริย์เนี่ยเป็นอะไรบางอย่างที่อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ต้องมาอภิปรายและต้องมาพูดกันอย่างตรงไปตรงมานะคุณประยุทธ์มีปัญหาก็มาเถียงกันมาดีเบตกันไม่เห็นจำเป็นจะต้องใช้ ใช้อำนาจหรือว่าแสดงอำนาจแบบนี้เลยนะมาตบเท้าทุกวันมามามาหึ่มหึ่มทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะไม่จำเป็นนะฮะ
ประเทศไทยเป็นประเทศไทยทุกวันนี้ก็ด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับรวบรวมผืนแผ่นดิน ผืนนี้นะครับให้กับลูกหลานคนไทยทุกคนมาจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วพระองค์ท่านไม่เคยลงไปเกี่ยวข้องในเรื่องใดๆก็ตามที่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ พระราชกิจของพระองค์ท่านนะครับผมเรียนง่ายๆว่า ท่านดูแลแต่ทุกสุขของประชาชนโดยตลอดถึงวันนี้ พระองค์ทรงมีพระชนพรรษามากขึ้นนะครับท่านทรง ทำงาน ทำพระราชกิจมากว่าหกสิบปี วันนี้พระองค์ท่านน่าจะได้ทรงพักผ่อนด้วยความ สบายพระราชฤทัยแล้วก็เฝ้า ทอดพระเนตรเห็นความก้าวหน้าของประเทศไทยเห็นความมั่นคงยั่งยืนทุกความสุขของประชาชน
พวกคุณเนี่ยก็คือพวกคุณบุคลากรทั้งหลายที่ล้อมรอบสถาบันกษัตริย์อยู่เนี่ยอย่าประเมินเรื่องนี้ต่ำเกินไปและที่มันอย่าประเมินความสามารถตัวเองในการจัดการเรื่องนี้สูงเกินไป คือ คือคุณอย่าคิดว่านะคุณปราบคุณฆ่าคนคุณจับคนเข้าคุกเนี่ยแล้วก็วันดีคืนดีก็เอามาขู่ว่าเนี่ยมึงจะหมิ่นเจ้าล้มสถาบันเนี่ยเดี๋ยวจับเข้าคุกแล้วก็ทำเนี่ยมันไม่ work หรอกเชื่อผมเถอะนะฮะ
เท่าไหร่แต่ท่านไม่เคยมามา มาเรียกร้องอะไรนะเรียกร้อง ความเข้าใจจากใครได้ ท่านไม่เคย มาตอบคำถามใครได้นะเพราะว่าสิ่งที่กล่าวอ้างทั้งหมดเนี่ยผมดูแล้วมันไม่เป็นธรรมแล้วไม่ ไม่สุภาพ ด้วยประการทั้งปวงอะนะเพราะนั้นก็เป็นสิ่งที่สังคมจะต้องไปดูที่ว่ามันเกิดจากที่ไหนยังไงแล้วมันเกี่ยวพันกับเรื่องอะไรทำไมไม่ถึงมากขึ้นในตอนนี้ไม่ว่าจะเว็บไซต์ Facebook หรือว่าอะไรล่ะ สื่อสิ่งพิมพ์โฆษณาทั้งหมดเนี่ยมันระดมขึ้นมาในช่วงนี้มาก มันควรจะเกิดขึ้นมาไหมในช่วงการเลือกตั้งเนี่ยผมถามนี่มันควรจะเกิดขึ้นไหม
ค่ะและนั่นก็เป็นเนื้อหาการตอบโต้นะคะระหว่างพลเอกประยุทธ์และอาจารย์สมศักดิ์นะคะที่เราได้มีการหยิบจับประเด็นมาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันละค่ะว่าสภาพการที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนั้นสมควรนะคะที่จะเดินไปสู่ทางออกตามคำชี้แนะของใครค่ะ
นปช แดงทั้งแผ่นดินนะครับ อันนี้เป็นความเห็นผม และผมแสดงความเห็นนี้ในลักษณะที่ผมเป็นมิตรกับเสื้อแดงนะครับ เพื่อที่จะให้เสื้อแดงชนะนปชแดงทั้งแผ่นดิน อาจารย์ธิดานะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น ประธานใช่ไหมครับ อาจารย์ธิดาเนี่ยข้อดีหลายอย่าง อาจารย์ธิดาเรียกร้องให้ปล่อยนักโทษการเมืองอย่างชัดเจน อันนี้ผมเห็นด้วย อาจารย์ธิดาบอกว่า เราต้องเน้นการต่อสู้ของมวลชน ผมเห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เอาแบบตูนิเซียนะ แต่ไม่รู้อาจารย์ธิดามองว่าควรจะใช้แบบตูนิเซียหรือไม่ แต่สิ่งที่สำคัญคืออาจารย์ธิดาคัดค้านผู้ที่พูดเอามันว่าเราจะต้องไปจับอาวุธ สู้กับอำมาตย์ซึ่งถ้าเราไปจับอาวุธสู้กับอำมาตย์เนี่ยเรามีบทเรียนจากพรรคคอมมิวนิสต์ในอดีตแล้ว นะครับ มีปัญหาแล้วก็ เอาตรงนี้เป็นข้ออ้างในการฆ่าเราอีก เราต้องเน้นมวลชน ผมเห็นด้วยอาจารย์ธิดาตรงนี้ ผมเห็นด้วยกับอาจารย์ธิดาที่บอกว่าเราต้องขีดเส้นนะที่อำนาจอธิปไตยต้องเป็นของประชาชน นะครับ และไม่มีการนิรโทษกรรม ผมเห็นด้วย แต่ที่ผมไม่เห็นด้วยกับอาจารย์ธิดาก็คือตรงที่อาจารย์บอกว่าเราจะต้องต่อสู้ในกรอบ เมื่อเราต่อสู้ในกรอบมันแปลว่าเราจะต้องต่อสู้เพื่อหมุนนาฬิกากลับไปสู่สภาพสังคมไทยก่อนรัฐประหารสิบเก้ากันยาเป็นไปไม่ได้ครับเป็นไปไม่ได้แล้วมันสายเกินไปที่เราจะสู้ในกรอบนั้นและถ้าเราสู้ในกรอบนั้นนะเราจะไม่มีการนะปฏิรูปกองทัพจะไม่มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์จะไม่มีการปฏิรูประบบศาลนะที่ที่สร้างความไอ้สองมาตรฐานฉะนั้นเราจะต้องคิดเรื่องนี้ให้ดีว่าเราจะสู้ไปถึงไหนเราควรจะอยู่ในกรอบหรือไม่นะครับ
แดงสยามได้ประกาศชัดเจน ว่าเรา เดินแนวทางปฏิวัติ ไม่ใช่แนวทางปฏิรูป แต่การปฏิวัตินั้นเป็นการปฏิวัติเปลี่ยนผ่านอย่างสันติ ไม่ใช่การปฏิวัติโค่นล้มด้วยความรุนแรง ทำไมเราถึงกำหนดว่าต้องเดินแนวทางปฏิวัติ เพราะวันนี้สังคมไทย ทุกฝ่ายพูดกันว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีใครพูดว่าสังคมไทยต้องรักษาไว้ให้คงเดิมนะไม่มี รัฐบาลเองชนชั้นต่างๆกลุ่มต่างๆก็บอกต้องเปลี่ยนแปลง เมื่อเปลี่ยนแปลงความหมายของความเปลี่ยนแปลงก็คือปฏิวัตินะไม่ใช่ปฏิรูป ปฏิรูปก็คือปฏิสังขรณ์รักษาไว้คงเดิม ดังนั้นการใช้แนวทางในการเปลี่ยนแปลงจึงต้องเป็นแนวทางปฏิวัติไม่ใช่แนวทางปฏิรูป บางคนบางฝ่ายถึงขนาดว่ากล่าวหาว่า แดงสยามนี่เป็นแดงล้มเจ้า ผมถามว่าคำว่าปฏิวัตินั้นได้เข้าใจแค่ไหน แล้วที่ว่าปฏิวัติใช้ความรุนแรงแดงสยามใช้ความรุนแรงนั้นถามว่าที่ผมเคลื่อนไหวร่วมกันมากับแดงทั้งแผ่นดินเนี่ยตั้งแต่นปก จนกระทั่งว่าผมนะ ต้องแยกตัวเดิน กับแดงทั้งแผ่นดินนั้นได้เคยพาคนไปถูกตีหัวแตกสักรายหรือเปล่าไม่มีนะ แดงสยามไม่เคยพาคนไปถูกตีถูกบาดเจ็บไม่มีนะครับแล้วจะเรียกว่าแดงสยามใช้ความรุนแรงอย่างไร
สถาบันไม่เคยลงมาสั่งให้ใครทำโน่นทำนี่ไม่เคย มีแต่ว่าท่านส่งมาช่วยเสริมตรงโน้นตรงนี้ว่าทำยังไงประชาชนจะมีความ มีความสุขอย่างยั่งยืนท่านทำมาแค่นั้นแหละนะฮะเพราะนั้นก็ให้ความเป็นธรรมกับสถาบันด้วยแล้วก็ไม่อยากให้คนไปละเมิดท่านนะครับกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองอะไรที่ว่าก็มีคนจะมาล้มเลิกอะไรกันต่างๆผมว่ามันไม่ใช่เรื่องอะ ถ้าถ้า ถ้าสถาบันท่านอยู่ของท่านอยู่ดีๆอยู่แล้วเนี่ยแล้วท่านไม่ไปยุ่งกับสถาบันเนี่ยท่านไม่ไปยุ่งก็คือไม่ไปละเมิดไม่ไป ไปว่ากล่าวในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยผมถามว่าท่านจะถูกดำเนินคดีไหม แล้วซึ่งจริงๆแล้วพระองค์ท่านก็เคยรับสั่งมาแล้วว่าท่านไม่ได้ประสงค์ให้มีการดำเนินคดี แต่สิ่งที่ท่านทรงพระเมตตามันกลับกลายเป็นว่าทำให้คนเหล่านี้ อะไรได้ใจหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะว่าเออยังไงก็ไม่โดน ก็เลยละเมิดมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วผมถามว่าคนดีส่วนใหญ่เขายอมได้ไหมเขาก็ไม่ยอมเมื่อไม่ยอมเขาก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องถูก กดดันไปว่าเอ๊ะทำไมเจ้าหน้าที่ไม่ทำงาน คราวนี้เจ้าที่เขาทำงานพอเจ้าที่ทำงานก็ก็ถูกยกระดับมาว่าเออต้องต่อต้านมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ผมถามว่าแล้วกลไกต่างๆมันเกิดขึ้นอย่างไงเพราะใคร แล้วมันจะต้องแก้กันด้วยยังไงก็ฝากคำถามนี้ให้สังคมไปแก้กันแล้วกันช่วยกันนะครับ
ค่ะและช่วงหน้านั้นนะคะก็ยังมีประเด็นข้อถกเถียงนะคะระหว่างพลเอกประยุทธ์กับฝ่ายคนเสื้อแดงนะคะที่วันนี้ได้มีการออกมาแถลงข่าวตอบโต้กันแบบทันควันเลยทีเดียวค่ะเกี่ยวกับประเด็นนะคะของเหตุการณ์การชุมนุมของคนเสื้อแดงเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะแต่ว่าช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก